สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่โก้ขอออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าแม่โก้ก็ไม่ได้เป็นนักกิจกรรมบำบัดหรือจบมาโดยตรงนะคะ แต่มีเทคนิคส่วนตัวในการดูแลลูกนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับในเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีเวลาสอนลูกนะคะ ไม่มีเวลาเปิดคลิปให้ลูกดูนะวันนั้นต้องมาเปิดอีกทีนึงหลังเลิกงานสองทุ่มสามทุ่มหรือปัญหาการบ้านที่เยอะมากเลยค่ะนะคะ ทีนี้แม่โก้ขออ่าก็เหมือนกันค่ะ ก็ไม่ไม่มีเวลาเหมือนกันเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน แต่เทคนิคการสอนเป็นแบบนี้นะคะแม่โก้ใช้หลักนะคะ ในเรื่องเอามาในเรื่องของการสอนก่อนเลยนะคะแม่โก้จะใช้การดูคลิปค่ะ ดูแล้วก็สรุปออกมาค่ะบางทีคลิปหนึ่งสิบนาทีห้านาที แต่สรุปออกมาแล้วก็เป็นแม่กงค่ะกอไก่งองูสะกดงองูก็เป็นแม่กง หรือการบวกเลขนะคะ การนับเลขหนึ่งและสองและสาม หนึ่งไปสองเพิ่มหนึ่ง สองไปสามเพิ่มหนึ่งอ่าหรือวิชาคณิตศาสตร์ก็ยังมีอีกในการเพิ่มทีละสิบอ่ะสิบแล้วไปยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็เป็นการเพิ่มจำนวนทีละสิบซึ่งในคลิปก็จะเป็นมีรูปมีภาพอะไรไหลมาเต็มเลยนะคะนะคะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของสิ่งที่เราไม่ได้ทำยังไงนะคะ เช่นภาษาจีนตรงนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะเปิดดูให้ได้บ้างนะคะ ทีนี้ค่ะ วิธีการสอนนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ไม่ต้องซื้อของเล่นเลยค่ะ ใช้ในชีวิตประจำวันสอนค่ะ เรื่องเล่นเรื่องกินเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อย่างเมื่อวานค่ะ ในเรื่องของคณิตศาสตร์แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะแม่โก้ใช้วิธีนี้ค่ะ คณิตศาสตร์เมื่อวานของน้องมิกกี้เรียนชั้นป หนึ่งใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนรู้หลักในการเพิ่มตัวเลขทีละหนึ่งทีละสิบนะคะ มิกกี้ก็กำลังเล่นรถไฟเลยค่ะ แต่ว่าก็เพิ่ม option ให้ลูกนิดนึง ปกติรถไฟมีแค่นี้ค่ะ เล่นแป๊บเดียวเล่นไม่นาน ก็ทำ option ให้ค่ะ แบบนี้ค่ะเพิ่มแนบอ่าก็เอากล่องธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าน้องมิกกี้ชอบรถไฟก็ทำนี่เลยค่ะ หัวลำโพงค่ะนะคะอ่าก็ให้ได้อยู่นานนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำเลยค่ะเอารถไฟมาแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่โก้ก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ นี่ก็ เพิ่มทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ก็แปะเลยค่ะ เห็นไหมคะ แปะแบบนี้ค่ะ นี่แปะหนึ่งแปะสองแปะสามไม่ต้องสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยาวเหมือนในคลิปแล้วค่ะ เอาแค่พอเข้าใจค่ะนะคะ ก็หนึ่งอ่าแล้วก็บอกลูกเลยค่ะมิกกี้หนึ่งแล้วสองเพิ่มไปเท่าไหร่ครับ เพิ่มไปหนึ่งอ่ะแล้วถ้าสองแล้วสามล่ะ เพิ่มไปเท่าไหร่ครับ เพิ่มไปหนึ่งแล้วก็บอกลูกเลยค่ะว่านี่คือการเพิ่มทีละหนึ่งรถไฟตู้ที่หนึ่งตู้ที่สองทีนี้เพิ่มทีละสิบแล้วค่ะทำยังไงก็กลับข้างเลยค่ะอ่า รถไฟคันนี้มีผู้โดยสาร ยี่สิบ คน อ่า รถไฟตู้นี้มีผู้โดยสาร สามสิบ คน เพิ่มมาเท่าไหร่ครับ เพิ่มมา สิบ เขาเรียกว่าเพิ่มทีละสิบ อ่า แล้วตู้นี้มี สี่สิบ เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับ เห็นไหมคะ ก็เป็นหลักค่ะ ในเรื่องของการเพิ่มจำนวนทีละสิบนะคะ ทีนี้ อย่างวิชาวิทยาศาสตร์ อ่า คุณครู อ่า เปิดคลิปในเรื่องของการลอยการจมมียกตัวอย่างมากมายนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้องมิกกี้อาบน้ำค่ะ แม่โก้ก็ใช้หลอดยาสีฟันเลยค่ะนะคะ อ่า จุ่มลงไป มิกกี้ มันเป็นอะไรอะครับลูก อ่า มิกกี้ก็จะบอกมันจม อืม แล้วเอาลูกปิงปองมาเลยค่ะ วางปุ้ม มิกกี้ ลูกปิงปองมันเป็นยังไงอะลูก มิกกี้ก็จะบอกมันลอยนะคะ ก็สอนในเรื่องของจมกับลอย เห็นไหมคะ แม่โก้ก็ไม่ได้เปิดคลิปสอน แต่เรามีอยู่ในหัวแล้วค่ะ เรามีโน้ตเอาไว้แล้วค่ะว่าลูกเราเรียนเรื่องอะไรนะคะ เราก็เวลาที่เราดูคลิปก่อนเนี่ย เรา เราต้องโน้ตเอาไว้ด้วยนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิชาภาษาไทย อ่ะ อย่างแม่กง อ่ะ แม่กงมีงองูสะกดใช่ไหมคะ แม่โก้ก็ไม่ได้เปิดคลิปให้ลูกดูค่ะนะคะ ก็นี่เลยค่ะ รอจังหวะค่ะ แต่ในหัวเรามีแล้วค่ะว่าแม่กงมาแล้ว อะไรในบ้านนะที่มีโอกาสเป็นงองูสะกด เอาเลยค่ะ ลูกเล่นน้ำจมลอยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใส่กางเกงค่ะ อ่า กางเกง นึกดูดีๆค่ะ กออางอกลาง กอเองอเกง แม่กงมาแล้วค่ะนะคะ ปกติลูกมาปุ๊บเราจับใส่กางเกงใช่ไหมคะ อันนี้ก่อนจะใส่เบรกนิดนึงค่ะ อ่า พอสะบัดสะบัดสะบัด มิกกี้ครับ อันนี้ อันนี้อะไรครับ กางเกง แต่สะกดสิลูก กออา ลูกก็จะบอกงอกลาง งองูเป็นแม่กง เราก็บอกลูกก่อนนะคะ ตัวที่สะกดด้วยงองูเป็นแม่ กง อ่า แค่นี้แหละค่ะ แล้วเราก็ถ้าสะดวกหรือมีโอกาสก็ค่อยเขียนให้ลูกดูนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ ให้ลูกเข้าใจก่อนเลยค่ะว่างองูนะคะ กางเกง อ่า ก็ใส่เลยค่ะ ใส่ไปพูดไป กออางอกลาง กอเองอเกง กออางอกลาง กอเองอเกง ก็จนกว่าจะใส่เสร็จนะคะ นะคะ แล้วก็อย่างมื้อเย็น เมื่อวานค่ะ มื้อเย็นมีปิ้งกุ้ง อ่า มิกกี้ก็ถือกุ้งเลยค่ะ มิกกี้นี่อะไร อ่า มิกกี้ก็บอกกุ้ง กออุ อ่า ลูกก็จะบอกงอกุ้ง ไม่โทกุ้ง แม่กงก็มาอีกแล้ว นี่แหละค่ะ แม่โก้ก็ใช้หลักแค่นี้เองค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะ อันนี้ไปในเรื่องของการสอนแล้วใช่ไหมคะ เรื่องของการบ้าน เยอะเป็นกองภูเขาเหล่ากาเลยค่ะ แม่โก้ก็ไม่ได้ให้ลูกทำเสร็จอัดแน่นในแบบทีเดียวเลยนะคะ แต่อันดับแรกค่ะ ต้องหาทางล่อค่ะ ล่อมาจากเครื่องเขียนก่อนเลยค่ะ อย่างวิชาที่ยกตัวอย่างระบายสีแผนที่ อ่า ก่อนที่ แล้วก็ไม่ต้องบอกลูกเลยนะคะ แม่โก้ไม่ได้บอกเลยค่ะว่ามิกกี้มาทำการบ้านไม่ค่ะ แบบนี้ไม่ได้ผลค่ะอ่ะมิกกี้เรามาเล่นหมูสามตัวกันแม่โก้จะเป็นหมาป่าแล้วนะมิกกี้จะเป็นหมูให้มิกกี้ให้มิกกี้เป็นหมูเอ๊แต่มิกกี้ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยมิกกี้สร้างบ้านด้วยฟางก่อนดีไหมลูกหยิบกระดาษมาเลยค่ะอืมบ้านฟางสีอะไรอ่ะก็หยิบมาทำกิจกรรมกันเลยค่ะเห็นไหมคะมาแล้วค่ะอ่ามือจับมาแล้วแล้วค่อยๆแท็บเราเข้าไปค่ะเอาวิชาระบายสีแผนที่เลยค่ะอ่าไหนๆก็จับสีแล้วแล้วก็ค่อยๆพูดกับลูกค่ะใช้แบบวิธีประนีประนอมนิดนึงค่ะอ่ะค่อยๆแทรกเข้าไปเลยค่ะอ่าเราอาจจะแบบมิกกี้อ่าเราก็อาจจะเริ่มต้นให้ดูก่อนนะคะอ่าคือเด็กอ่ะเหมือนเขาอยากแย่งทำอ่ะแม่โก้ก็จะเริ่มระบายสีก่อนมิกกี้ก็บอกไม่ไม่ไม่มิกกี้ทำอะไรประมาณนี้นะคะคือดึงก่อนค่ะล่อเสือเข้าถ้ำก่อนเลยค่ะทีนี้หากเป็นการบ้านที่เกี่ยวกับการเขียนนะคะช่องเล็กๆช่องน้อยๆตรงนี้แม่โก้ก็มีการคุยกับครูประจำชั้นแล้วนะคะอาจจะไม่ต้องเป๊ะในเรื่องของการลงเส้นบรรทัดคือขอให้มีการบ้านส่งนะคะเอาอย่างคัดสระเออยี่สิบคำลูกได้สิบแม่โก้ก็เก็บ อี สิบคำเนี้ยนะคะในแผ่นเนี้ยเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็หาโอกาสเข้ามาใหม่นะคะก็เขียนอีกสิบคำแล้วก็มารวมให้เป็นการบ้านได้ยี่สิบคำประมาณนี้ค่ะนะคะในเรื่องของการบ้านก็ไม่ได้กดดันเหมือนกันแต่ลูกได้ทำไหมลูกได้ทำนะคะสรุปแล้วลูกได้ทำลูกได้เรียนนะคะสำหรับนะคะบางท่านที่บอกว่าไม่มีเวลาเลยจะเอาเวลาที่ไหนไปดูตรงนี้นะคะเพื่อลูกนะคะสละเวลานิดนึงค่ะแม้เราดูละครไปชั่วโมงเรายังดูได้เลยใช่ไหมคะอันนี้คลิปหนึ่งห้านาทีสองนาทีนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะทำแค่สรุปออกมาในหัวในใจเราว่าลูกเรียนอะไรถ้ากลัวจำไม่ได้ก็จด short note เอาไว้นะคะไอ้คำว่าที่ไม่มีเวลานี่แหละค่ะสำหรับแม่โก้นะคะอ่าคนเราอะเกิดมาไม่เหมือนกันมีติดตัวมาไม่เหมือนกันหลายๆเรื่องนะคะแต่สิ่งที่มีเหมือนกันค่ะคือในเรื่องของเวลาทุกคนมีเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่โก้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะมียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการและบริหารเวลาตรงนั้นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทำการเรียนออนไลน์ของลูกนะคะไม่ให้เป็นปัญหานะคะแล้วให้ลูกมีความสุขกับการเรียนอย่ากดดันลูกนะคะแม่โก้เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ